สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ เจอกันเหมือนเดิมจ้ากับพี่นุ่น ชีวิตเราก็เคล็ดลับดีๆ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเค้กจ้ะ <laughs> เมื่อวานพี่นุ่นได้ทำเค้ก ไปเมื่อวานเนาะค่ะ พี่นุ่นก็ มีกาแฟฮ้อนๆแล้วก็เค้กของเมื่อวานนะคะแซ่บมากๆเลยจ้ะกินหอม กับถ้าใครสนใจก็เอาไปเฮ็ดได้เด้อค่ะ เพราะว่า แป้งเค้กเป็นแป้งมันมีในตลาดนะคะ สามารถที่จะซื้อได้แล้วก็เราเอามาเฮ็ด ตามที่พี่นุ่นบอกอะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกเนยนะคะ ที่มีคุณภาพแน่เพราะว่ากินเนยถ้ากินเนยหอมมันจะเฮ็ดให้ขนมเค้กของเรา รสชาติดีแล้วก็หอมหวานนะคะ กับ มื้อนี้พี่นุ่นจะมาให้สิ่งนี้จากกับเพื่อนๆทุกคนเลยก็คือ รู้ทัน3สิ่งนี้คุณจะสามารถควบคุมชีวิตของคุณได้ 100% จ้ะ เพราะว่าคนสำเร็จนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขามี3สิ่งนี้แล้วเขาก็สามารถ ควบคุมได้มีสติใน3สิ่งนี้ได้นั่นเองจ้ะ ข้อแรกก็คือ เขามีสติควบคุมความคิดนั่นเองจ้ะ เฮาต้องเป็นคนที่มีสติ สามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้จ้ะ เรารู้ว่าความคิดไหนที่ส่งเสริมเรา ความคิดไหนที่ไม่ส่งเสริมเรา ความคิดไหนที่พาเราไปต่อ นี่แหละค่ะ คนสำเร็จเขาสามารถควบคุมและมีสติ ในการคิดนั่นเองจ้ะ เพราะว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ เฮาอะค่ะ ตัวของเรานะคะไปหยิบเอามาใส่หัวของเราเองบ่มีผู้ใดค่ะไปหยิบมาใส่หัวของเฮา ตัวของเฮาเป็นคนหยิบเอาความคิดนั้นมาใส่หัวของเฮาเอง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีชีวิต ที่ดี ก็คือ ไปต่อไปเดินต่อไปได้ค่ะ มันก็ต้องมีสติ ในการควบคุมความคิดของตัวเองนำค่ะ ความคิดไหนไม่ดีเฮาบ่ต้องไปหยิบมาใส่หัวเฮา ความคิดไหนที่บ่ส่งเสริมก็บ่ต้อง ไปหยิบมาใส่ คือความคิดด้านบวกกับความคิดด้านลบ คนสำเร็จเขารู้ว่า อันไหนคือความคิดด้านบวก อันไหนคือความคิดด้านลบ นี่แหละค่ะ คือเฮาต้องมีสติในการควบคุมความคิดนั่นเองจ้ะ ข้อที่2นะคะก็คือ คนสำเร็จเขามีสติ ควบคุมอารมณ์ อารมณ์นี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยจ้ะ เพราะว่า ถ้าเรามีอารมณ์ดีมีความสุข ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็สำเร็จ งานนั้นอาจก็ไหลลื่นสำเร็จไปด้วยดี ถ้าเราอารมณ์เสีย อารมณ์บูด อารมณ์โมโห อารมณ์โกรธ พวกนี้เราบ่สามารถที่จะเฮ็ดงานได้แม่นบ่คะถึงเฮ็ดได้ก็งานนั้นอาจจะออกมาที่บ่น่าเป็นบ่ดีอะค่ะ คือผลงานออกมาบ่ดี อารมณ์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยจ้ะอารมณ์ความสุข อารมณ์เบิกบาน อารมณ์ที่จะนำเฮาไปสู่ความสำเร็จได้คือ คุณต้องอยู่ในอารมณ์ที่งดงาม อารมณ์ที่มีความสุข อารมณ์ที่มุ่งมั่น มีพลัง จิตไม่ตกพวกนี้ค่ะ เป็นอารมณ์ที่ คือต้องไปต่อ ต้องเอามาให้ได้ ต้องไปถึงแบบนี้ค่ะ คืออารมณ์ที่มีพลังอ่ะจ้ะบ่แม่นอารมณ์ที่หดหู่เด้ เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากๆเลยจ้ะ ข้อที่3ก็คือ มีสติ ควบคุม อารมณ์มีสติควบคุมความกลัวนั่นเองจ้ะ เพราะคนที่สำเร็จเขาจะมีสติในเรื่องนี้มากๆเลยเขาจะบ่กลัว เขาจะกล้า กล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะ คิดดัดแปลง ปรับปรุง เขาบ่กลัวจ้ะ คือ ทุกความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮามัวแต่กลัว มัวแต่บ่กล้า เมื่อใดจะเฮาจะสำเร็จ เมื่อใดเฮาจะได้ลงมือทำแม่นบ่คะเพราะฉะนั้น เฮาต้องมีสติในการควบคุม ความกลัวความกล้าเนี่ยเฮาต้องบ่กลัวบ่กล้า บ่กลัวแล้วก็ต้องกล้านั่นเองจ้ะเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ค่ะเป็น3สิ่งที่ ถ้าเฮามีถ้าเฮารู้ทันเฮาหยิบนำมาใส่ในชีวิตประจำวันของเฮามาจะเฮ็ดให้ชีวิตของเฮา ไปต่อนั่นเองจ้ะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนๆเนาะค่ะพี่นุ่นก็เอามาฝากแค่นี้สำหรับคลิปนี้ด้วยรักและหวังดีกับทุกคนจ้าสวัสดีจ้า